โอเคครับ
สวัสดีจ้า
เฮ้ย ป้ายิงไปได้ข่อยก็ได้ ครับผมครับผม ได้ตั้งแต่แล้ว ก็ดีตั้งแต่แล้วครับผม
ฟังเทศน์มหาชาติ2แฮชแท็กนะคะ
วันนี้ท่านมาอะไรครับ
ครับผม
วันนี้มาอะไรครับ
วันนี้เนี่ยนะครับทางท่านทรงพลใจกิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เป็นประธานในพิธีในงานแถลงข่าว การจัดงานบุญผะเหวด ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นครั้งที่ 34 ประจำปี 2567 นะครับปีนี้การแถลงข่าวเนี่ยใหญ่โตมากท่านมาดูฮะ 20 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดโดยการนำของท่านนายอำเภอทุกอำเภอ จะนำผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรเนี่ย
อุ้ยทำไมใจร้าย
มาถือธงพระเวทถือธงพระเวทแล้วก็จะมาถือผ้าพระเวทด้วย ซึ่งผมถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของงานเริ่มแต่วันที่ 15 นะครับ 15 วันศุกร์จะมีการแห่พระอุปคุตพระราชทานนะ 16 ก็จะมีการแห่ขบวน 13 กัน แล้วก็วันที่ 17 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายเนี่ยจะมีการแห่กันจอบกันหลอนก็ขอเชิญทุกท่านนะที่ชมอยู่นะ มากินข้าวปุ้นมาเอาบุญพระเวทมาฟังเทศน์มหาชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ 15 ถึง 17 มีนาคมนี้ ครับผม ใน วันที่ระหว่าง 15 16 17 มีนาคม 2567 นะครับ เราจะมีงาน มหาทานบารมีซึ่งเป็นงานอันยิ่งใหญ่ของชาวร้อยเอ็ดครับ นั่นคืองานประเพณีบุญผะเหวด ซึ่งในปีนี้ไฮไลท์ของงานนั้นจะยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันนี้เลยซึ่งเป็นวันแถลงข่าว เราจะมีทั้ง 20 อำเภอนะครับนำขบวนธงผะเหวดแล้วก็ผ้าผะเหวดทั้ง 13 กันเนี่ยมาแห่โดยอย่างยิ่งซ้ายมือผมนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำใสของอำเภอจตุรพิมานก็ได้พาเจ้าหน้าที่มาร่วมกิจกรรมด้วยวันนี้ น้ำใสเราได้เอาเจ้าหน้าที่มาแล้วมีอะไรมาบ้างครับ มาโชว์บ้าง
ธงพระเวทธงพระเวทนะครับ ร่วมกันแถลง
ร่วมแถลงข่าวธงพระเวทเนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญของการจัดการบุญผะเหวดเลยทีเดียวนะเพราะจะต้องมีกระทงแล้วก็มีผ้า13กันนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 15เนี่ยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเราจะมีการแห่พระอุปคุตพระราชทาน แล้วก็วันที่ 16 จะมีการแห่ขบวนทั้ง 13 กันส่วนวันที่ 17 นะครับ จะถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ จะมีการแห่กันจอบกันหลอนของพี่น้อง ทั่วทุก ประเทศก็ว่าได้มีทั้งพี่น้องเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านก็จะมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย ดังนั้นจึงขอเชิญทุกท่านนะครับที่ชมอยู่นะครับ มา เอาบุญผะเหวดที่ จังหวัดร้อยเอ็ดหรือที่พวกเราจะเรียกของกลางว่ามากินข้าวปุ้น มาเอาบุญผะเหวดมาฟังเทศน์มหาชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างวันที่ 15 16 17 มีนาคม 2567 ครับ
มาอย่างทุกเชิญเลยครับวันนี้ เอครับ มา จังปัน
ฮัลโหลทดสอบ รบกวนธงอย่าเพิ่งเก็บนะคะรบกวนเพิ่งเก็บนะคะ
โอ้อำเภอใกล้กรุงเทพที่สุดตัวนี้ ใกล้กรุงเทพก็มูตัวนี้
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะสำหรับโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนะคะ งานในวันนี้ 14 นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 16 17
ครับ
รักทุกท่านนะครับ
รู้สึกยังไงครับในฐานะท่านที่เป็นสื่อเดินทางมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ครับผม
ทุกคน ผมว่า บรรยากาศตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะ
ครับผมสวัสดีครับท่าน
คึกคักนะ
ผู้ชมที่เคารพครับ
วัน
ขณะนี้สายสื่อมวลชนกำลัง
นี้เป็นเพียงแค่วันแถลงข่าวแต่ว่า
ร่วม ทำข่าว
เรารู้สึกว่าคึกคักมากเลยมีขบวนแห่จากอำเภอต่างๆมาร่วมครบทุกอำเภอเลย
เปิดตัวเรื่องของงานผะเหวดบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ด ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วเมื่อปีที่แล้วเราก็มาร่วมงานแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
นะครับ ก็ต้องเรียนพวกเราอย่างนี้นะครับว่าการจัดงาน
ปีนี้ก็ ปีนี้มีโครงการที่จะจัดใหญ่มากครับ
มหาทาน บารมีประเพณีบุญผะเหวดในปีนี้นี่
ภาพกลางคืน มีแสงมีสีมีเสียงอะไร สมบูรณ์แบบเลยนะครับ
เรามีการประชุมกัน
สำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวปีนี้
ในส่วนของ
ไม่ผิดหวังนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
คณะกรรมการกองทุนบุญผะเหวด
ในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชนเราพยายามที่จะเสนอทุกมุมมอง
ตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับ
ของการนำเสนอข่าววันนี้
แล้วยังรวมไปถึงคณะสงฆ์ของ
ให้พี่น้อง ทั่วประเทศไทยได้รับทราบว่านี่คือ
จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับทุกฝ่ายเรียกว่าทุกฝ่ายประชุมร่วมกัน
งานบุญผะเหวดอันยิ่งใหญ่เป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับสื่อมวลชนเราพร้อมเต็มีที่ครับไม่ได้ครับ
ม ความเห็นร่วมกันว่า คงจะต้องจัดให้ยิ่งใหญ่สักหน่อยเรียกง่ายๆว่าเป็นงานบุญเดือน 4นะครับซึ่งเป็นงานที่พวกเราร่วมกัน จัดงานในครั้งนี้ ปีนี้นี่ผมได้กราบเรียนเชิญท่านมาเป็นประธานเปิดงานนะครับใน งานของเรานะครับงานของเราเนี่ยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 มีทุกๆอำเภอทุกๆหน่วยงานนะครับแม้กระทั่งทางภาคเอกชนทุกแห่งที่ได้มีส่วนสนับสนุนการจัดงานนะวันนี้วันที่ 7-8 วันเองนะครับที่จะถึงกำหนดจัดงานเนี่ย เรามีความพร้อมค่อนข้างช้าแต่ปีนี้เรามีการเตรียมงานอย่างรวดเร็วนะครับเอาประสบการณ์ของปีเก่ามาแล้วก็มีการประจำปี 2567 ปีนี้จะต้องออกมาดี
ครับวันนี้รู้สึกยังไงครับที่งานแถลงข่าวบุญผะเหวดปีนี้ครับท่านครับ
ที่เรียกว่า การ เริ่มตั้งแต่การบวงสรวง
ดีใจมากเลยค่ะวันนี้ที่ได้มางานแถลงข่าวนะคะ
นะ การบวงสรวงเพื่อที่จะ
ปีนี้
ให้
แค่มองดูบรรยากาศก็รู้ว่าแปลกใหม่
พิธีต่างๆเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดี
มากกว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะชื่นชมค่ะ
ครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมการ
สำหรับบุญผะเหวดปีนี้นะคะ
ประกวด
เราจะจัดยิ่งใหญ่แค่ไหน
ธงพเวทที่ปีนี้แหมมากมายมหาศาลเลยเนี่ยอำเภอต่างๆผมขอบคุณนะครับที่กรุณาได้
เราก็จะรอดูอีกในวันที่ 15 16 17 ที่จะถึงนี้ค่ะ นี่แค่แถลงข่าวก็ยัง รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะ
ไป
ดูบรรยากาศรอบๆก็ได้
รื้อฟื้นธงพเวทของเราแล้วก็นำมาโชว์มานำมาแสดงกัน
ครับอยากจะให้ท่านเชิญชวนประชาสัมพันธ์เชิญชาวจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวจังหวัดเลยที่ครับผม
ผืนที่ดีที่สุดเอาไปประกวดนะครับวันแรกมีการประกวดธงพเวท
ค่ะ ประเพณีบุญผะเหวดนี่ปกติก็ชาวอีสานเราก็
แล้วก็ช่วงบ่ายๆของวันแรกเนี่ย
ขึ้นชื่อลือชาแล้วก็เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในประเพณีบุญผะเหวดอยู่แล้ว
ก็จะมีพิธีที่เรียกว่าการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับพระอุปคุตเนี่ยเป็นพระที่
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชาวไทยเราโดยเฉพาะในจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
เรียกว่าเป็นผู้คุ้มครอง
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นสารคามนี่นะคะก็คงจะมาเที่ยวดูว่างานนี้บุญผะเหวดปีนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดยิ่งใหญ่แค่ไหน
งานให้สามารถที่จะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ มีการอัญเชิญพระอุปคุต
นะคะดูจากบรรยากาศรอบๆวันนี้ได้เลยค่ะ
จากบริเวณท่าน้ำที่บริเวณริมไปประดิษฐานยังหอพระอุปคุตซึ่งอยู่ที่ลานพุทโธดมบนเกาะก็จะมี สมาคมนะท่านนายกนะสมาคมเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับสมัครเล่นนำเอาไปเพื่อที่จะให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของงานในครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นวันแรกส่วนวันที่สองเนี่ยเป็นวันเปิดงาน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรำของนางรำกว่า 2,101 2,101 เรียกว่า 2,101 นะครับชีวิตต้อนรับท่านประธานแล้วก็มีขบวน แห่ของกันต่างๆเนี่ยกันต่างๆมี13กันนะครับแต่เรามีขบวนนำอีก3กันยิ่งใหญ่ตระการตามากๆนะครับทุกขบวนก็จะประกอบไปด้วยอำเภอต่างๆนั่นแหละที่เป็นเจ้าขอความกรุณาอำเภอต่างๆจัดขบวนมาให้เต็มของเรางานบุญพระเวทของเราเนี่ยผมเรียนวัดมวลชนได้รับทราบหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะอนุรักษ์ในเรื่องของ พระพุทธศาสนาของเราให้ทุกคนได้เห็นถึง คุณงามความดีให้เห็นถึงชาติหนึ่งซึ่งเป็นชาติสุดท้ายที่ก่อนที่พระพุทธเจ้า จะมาเป็นองค์ปัจจุบันนะครับได้เป็นพระโพธิสัตว์เรียกว่าพระเวสสันดร ทานบารมีอย่างไรนะครับมา เนี่ยก็จะนำมาแสดงแล้วก็วัตถุประสงค์ประการถัดไปก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีของเรานะครับประเพณีที่ดีงามต้องเคียงหรือที่อื่นๆนะก็คงจะมาเยือนจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเพิ่มมากขึ้นก็เป็นการทำให้เศรษฐกิจบ้านเราได้ดีขึ้นนะครับ ก็ นอกจากนั้นก็เป็น เรื่องของการที่เราได้ร่วมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาจากทุกอำเภอส่วนราชการของจังหวัด ประชาชนทั่วไปการนำเอา กัน ผ้าป่ากันเทศกันจอบกันหลอนเนี่ยมาร่วมกันทำบุญเนี่ย นะครับก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่2นะวันที่16มีนาคม เมื่อพิธีเปิด วันที่17นี่
ครับ
ทุกคน3กันด้วยกัน เป็นพันพระคาถานะครับเทศพันพระคาถาเนี่ยใน ช่วงของพระท่านเทศ ได้รับฟังกันเทศทั้ง13กันเนี่ยครบถ้วนภายในวันเดียวเนี่ยมันจะสร้างอานิสงส์ให้กับตัวเราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่ถ้าหากว่าเราได้ สิ้นอายุขัยไปแล้วเนี่ยเราจะไปเกิดอยู่บนสวรรค์นะครับแล้วก็
ครับสีสมเด็จก็มาตัวนี้
ในชาติต่อไปเนี่ยเราก็จะได้เป็นชวนมาเที่ยวมาชมงานโดยเฉพาะ
โอ้ จะได้ไง
มีการ วันนี้ผมก็ตั้งการจอบการหลอนของผมที่บริเวณหน้าห้องทำงานแล้วนะครับรวบรวมได้ประมาณ 3,600 แล้วนะครับนี่ถ้าเกิดใครไปมีการนำเอาการจอดการหลอนมาร่วมกันแห่ เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 9:30 น.นะครับจะแห่จากบริเวณศาลากลางจังหวัดมานะครับผ่านถนนเส้นหน้าเนี่ยมายังบริเวณจุดที่บริเวณในส่วนของภาคเอกชนก็เช่นเดียวกันนะในส่วนของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าห้างร้านภาคเอกชนต่างๆเขาก็เตรียมเพราะปีนี้ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าจังหวัดเนี่ยเรา มีในส่วนของงบพัฒนาจังหวัดนำมาช่วยอุดหนุนงานประเพณีบุญผะเหวดของเราซึ่ง ถือว่าเป็นประเพณีประจำจังหวัดของเราสามารถที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดงานของปีนี้ก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่แค่ดูจาก วันนี้เป็นเพียงแค่ให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับได้รับทราบการจัดงานบุญของเราแล้วก็มาร่วมกันในงานบุญนะครับ
นี่จริงเลยค่ะวันนี้ไม่ดับแล้วนะคะค่ะท่านไม่ได้ดูสคริปต์เนื่องจากว่า ท่านนั้นนะคะได้เป็นผู้ที่นำพาทีมนำท่านเป็นพ่อเมืองที่อยากจะให้งานนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้ พี่ให้ท่านนะคะขออนุญาตปรบมือให้กับท่านรองชูศักดิ์ราชบุรีท่านรองชัยวัฒน์ใจเวชวิสิทธิ์ท่านรองนพดลจอมชัยวัฒน์นะคะท่านนั่งหัวโต๊ะเรื่องนี้แล้วก็ท่านก็อยากจะให้ ภาพบรรยากาศของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก่อนเมืองร้อยเอ็ดนะคะที่เป็นเจ้าของสถานที่แล้วก็เป็นผู้ที่ฟูมฟักวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มีสถานที่ที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของโลกเลยทีเดียวนะคะท่านนั้นได้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะและที่สำคัญเตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่ในการรองรับงานนี้อย่างไรคะ
แล้วทุกร้านทุกส่วนราชการพี่น้องประชาชนก็อยากจะทำบุญ อยากจะให้คนมาเที่ยวงานอิ่มท้องอิ่มบุญ คือมาละเอียดแล้วอิ่มบุญอิ่มท้องด้วย นี่คือสิ่งที่ชาวละเอียดได้หลอมรวมตั้งใจกันทำงาน แล้ววันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นภาพที่มิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เนื่องจากว่าเคยมีคน พูดกันบอกว่า งานบุญผะเหวดร้อยเอ็ดก็คืองานอำเภอเมือง งานเทศบาล ช่วยกันตกแต่งประดับประดาธงผะเหวดให้เป็นเมืองแห่งบุญผะเหวดมหาทานบารมีจริงๆ ซึ่งท่านผู้ว่าก็กรุณาได้มอบนโยบาย ท่านนายอำเภอทั้ง 20 อำเภอก็ทำสามัคคีที่ดีงามทำสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็ง ซึ่งหาได้ยากแล้ว แล้วก็เรียนว่าประเพณีบุญผะเหวดไม่มีจังหวัดไหนที่สามารถจะจัดได้อย่างนี้อีกแล้วครับ ขอให้พวกน้องความสำเร็จของชาวเรียนในงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ใครจะทำไม่มีโอกาสแล้วครับ เพราะเราไปได้ไกลมากแล้ว วันนี้เราพัฒนาต่อยอดไปได้มาก กิจกรรมทั้ง 3 วันล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าแฝงอยู่ในตัวทั้งจัดงานมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เทศบาลมีหน้าที่ดูแลสวนสมเด็จพระศรีและอยู่ในเขตเทศบาล เรามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานประเพณีมหาทานบารมีบุญผะเหวดทุกๆ ปี สนับสนุนการจัดงานให้เกิดคุณภาพมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ในทุกเรื่อง แต่ยอมรับว่าปีนี้ มีความหลากหลายมาก สมเด็จพระศรีนครินทร์ก่อนวันงาน เพื่อรณรงค์แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมการรับรู้ทั้งภาคสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน แล้วก็ส่งเสริมให้เป็นการประชาสัมพันธ์อย่างยิ่งใหญ่สวยงามครับ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนว่า โอกาสกับเมืองเด็ดในงานประเพณีปีนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม และวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม กิจกรรมท่านผู้ว่ากับส่วนราชการต่างๆ ที่มีความรับผิดชอบแบ่งงานกันไปนะครับ งานนี้เป็นงานที่หลอมรวมความสามัคคีของคนร้อยเอ็ดอย่างจริง ๆ นะครับ ต้องขอบคุณมากชื่นชม เราเป็นคนร้อยเอ็ดเราก็มีความภาคภูมิใจที่การจัดงานใหญ่ท่านผู้ว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ ถ้าคนร้อยเอ็ดไม่ร่วมมือกัน ท่านผู้ว่าจะตั้งใจยังไงก็ไม่สำเร็จ แต่วันนี้มันมีสองพลังที่ยิ่งใหญ่ก็คือหนึ่งพลังของคนร้อยเอ็ดที่มีความสามัคคีไม่ต้องเป็นห่วงตั้งแต่จัดงานมาไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะก็ยืนยันว่าปลอดภัยสะดวกปลอดภัยอิ่มบุญอิ่มท้อง ปลอดเหล้าด้วย <laughs> บอกกระซิบปลอดเหล้าครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ